จริงๆวันนี้เรามีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะจาก หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีโอกาสอีกหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าลูกยิงของสุพรรณบุรีเองเขายิงก็เป็นเข้ายิงก็เป็นเข้ามันคือจังหวะของฟุตบอลใช่ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าวันอะไรที่ทุกอย่างไม่เป็นใจมันก็สามารถ เป็นอย่างนี้ได้นะครับโดยเฉพาะว่าวันหนึ่งที่ ทั้งทีมรับกันได้ผิดพลาดขนาดนี้ไม่ใช่ว่าแค่แผงหลังหรือประตูนะครับแต่หมายถึงว่าเราทั้งทีมเนี่ยเรารับเรารับไม่ได้เป็น unit เลยนะครับซึ่งซึ่งทำให้ทุกครั้งที่มาเนี่ยเราเราเราเสียง่ายเหลือเกินนะครับทั้งทำเสียเองทั้งเสียประตูในในโอกาสที่เขามีเท่านี้เขามีแทบจะเป็นเอาห้าครั้งที่เขามีเลยก็ว่าก็ได้ว่าได้นะครับขณะที่เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมด้วยการออกนำก่อนนะครับแต่ไม่สามารถที่จะรักษาสภาพนำได้แล้วกลับมาเสีย เสียง่ายๆนะครับซึ่งซึ่งทำให้ครึ่งแรกลงมากลายเป็น สองหนึ่ง แล้วครึ่งหลังเนี่ย เเรามาผิดพลาดเองแล้วก็โดนนำห่าง สามหนึ่ง ขณะที่ควรจะมีประตูคืนจากจุดโทษแต่ในเมื่อผิดพลาดน่าจะเป็นครั้งแรกของมาริโอที่พลาดจุดโทษนะครับซึ่งเราลงโทษเขาไม่ได้นะครับซึ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ย กลับมาเป็นความกดดันให้กับทีมเราเองนะครับเราพยายามที่เอาประตูคืนหมายความว่าเราต้องเปิดช่องว่างขึ้นนะครับแล้วก็เสียเกือบทุกครั้งที่ที่เขาบุกมาแล้วก็วันนี้ ถ้าจะมี รู้สึกผิดหวังบ้างก็ตรงที่เราไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสที่มากมายเหลือเกินนะครับที่เข้ากรอบประตูของสุพรรณให้เป็นประตูนะครับต้องต้องยกตำแหน่ง Man of the Match ของเกมวันนี้ให้กับประตูสุพรรณไปเลยครับเขาเขาเซฟได้เยอะจริงกับทุกโอกาสที่เราเราใส่เข้าไปเรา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 โยนเข้าไปเรายิงเข้าไปนะครับก็ รู้สึกว่าทุกอย่างไม่ไม่เป็นใจให้เราไม่มีอะไรอยู่ข้างๆเราเราเล่นไม่ดีนะครับก็เป็นเป็นอาทิตย์ที่สำคัญเราต้องรีบกลับมาทำการบ้านปรับแก้ไขนะครับแล้วก็ แก้ไขความผิดพลาดเพื่อเพื่อจะออกไปเยือน บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเราต้องกลับไปเล่นให้ได้แข็งแกร่งสมนะครับผู้นำนะครับเราต้องรักษาหัวตารางไว้ให้ได้นะครับนี่นี่คือโจทย์ของของทีมงานเรายังมี สามเกมนะสามเกมอันตรายนะครับทั้งนี้ทั้งไปเยือนบุรีรัมย์แล้วก็เล่นในบ้านเจอชลบุรีแล้วก็ไปเยือนแอร์ฟอร์ซอีกนี่คือโจทย์ของสตาฟโค้ชกับนักเตะวันนี้ต้องต้องกลับไปเรียนรู้ว่าใครปกป้องอะไรบ้างเราไม่ได้ทำงานกันหนักพอนะครับเขา สุพรรณก็ทำงานหนักกว่าเรานะครับแล้วก็เล่นได้ดีนะครับก็ต้องชื่นชมเขาเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูขณะที่เราทำไม่ได้
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ไหมครับพี่เป้ก็จบเกมก็ยังมีบางกลุ่มนะฮะที่ตะโกนบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ในเกมหน้า
ก็ก็ต้อง โทษแฟนบอลจริงๆนะครับวันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคิดเลยนะครับว่าเกมจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับก็ สิ่งที่เราทำให้กับแฟนบอลได้มีเพียงอย่างเดียว ต้องไปชนะที่บุรีรัมย์เอาสามแต้ม
เก่งแค่ไหน ดีเท่าไร
มาให้กับแฟนบอลเพื่อชดเชยกับ
ก็ยังไม่พอ
เกมที่แพ้ในบ้านด้วยสกอร์โมโหลานเช่นนี้ครับ
หากวันนี้
พวกเราทุกคนจะมุ่งมั่นที่สุดครับ
เราไม่เคยได้ลองแบ่งปัน ชัยชนะที่เราได้มาลองส่งมันไปเพื่อต่อความฝันให้ใครสักคน นั่นแหละชัยชนะที่แท้จริง อยากจะเห็น ผู้คนที่เดินผ่านไป มีจุดหมายตั้งใจและทำได้จริง จากตรงนี้ก้าวร่วมกันไป จะเกิดอะไรจะไม่ทอดทิ้งให้ใครสักคน ต้องล้มลงกลางทาง ความฝัน ยิ่งใหญ่แค่ไหนหัวใจ สำคัญกว่าเข้ามา และก้าวไปด้วยกัน เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนั้น เพื่อให้ฝัน ของเราได้กลายเป็นจริง ด้วยหัวใจของเราที่มี ด้วยหัวใจที่เป็นอย่างสิง เปลี่ยนให้ฝันเป็นจริงในใจของเรา